อึ๊บ โอ้ใช้ได้ <laughs> ขนกันให้ดูจะๆเลยนะครับ คันนี้เป็นมือสองนะย้ำว่าเป็นมือสอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า พละกำลังการออกตัวจะสบายๆไหม นะ หอยแมงภู่โลห้าสิบบาทกำลังมา หอยแครงก็มี
หอยแมงภู่
นี่นี่เลยครับคันนี้เลยวันนี้ผมจะแนะนำรถ ATV ฟาร์ม รถฟาร์มคือมีกระบะหลังติดในตัวอันนี้คือไม่ได้ปรับแต่งนะครับนี่คือเดิมจากโรงงานของเขาเลยเป็นด้านหน้าเป็น ATV นะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นกระบะสามารถเปิดได้สาม สามทิศทางนะครับเปิดด้านข้างและด้านหลังได้สามารถยกดัมได้เทได้นี่อเนกประสงค์เลยซื้อใหม่แสนกว่าบาทนะคันนี้ จริงครับซื้อใหม่แสนกว่าบาทนะครับรวมนำเข้าแสนกว่าบาทคันนี้ราคาไม่แรงนะครับราคา ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทผมทำอะไรมาบ้างนะครับคันนี้เปลี่ยนเปลือกครับชุดนี้ประมาณเกือบ สี่พัน นะครับเปลี่ยนมาแล้วแล้วก็มี ร้างคาบู service เปลี่ยนถ่ายของเหลวสายพานชุดคลัตช์คือพูดง่ายผม service ไปทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะครับช่วงโครงพวกอะไรพวกนี้ยังคัสซียังสวยอยู่นะครับนี่นี่คือสีเดิมผมที่ผมไม่ได้เก็บนะก็มีสนิมเนี่ยนิดๆหน่อยๆคือเป็นผิวเฉยๆผมไม่เก็บเลยให้เห็นจะๆเลยครับนะยางก็ยังดีอยู่ครับล้อก็ยังแข็งแรงเป็นล้อกระทะเหล็กอย่างหนานะครับหนาชุดเดียวทำพ่วงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวนะฮะผมไปทดสอบให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงๆหรือเปล่าทำแล้วมันต้องใช้งานได้นะครับงั้นจะไปขายได้ยังไง ไปเดี๋ยวไปดูเลยคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีเดินหน้าเกียร์ว่างและเกียร์ถอยหลังเครื่องยนต์เป็นระบบ ซี วี ที นะครับก็คือเป็นสายพานนั่นเอง เอ๊ะสตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าเกียร์ก็อยู่ด้านข้างขา เบรกก็อยู่ที่มือนะครับไปดูครับ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่ที่เราจะทดสอบ ขนอาหารป่า มันคือลำนี่ฮะ กระสอบประมาณ ประมาณห้าสิบโล สี่สิบถึงห้าสิบโลหนักอยู่ครับ นี่ครับฝาท้ายที่บอกว่าสามารถเปิดได้ หรือเปิดข้างก็ได้นะถ้าเปิดฝาท้ายพอมันดูครับอ่าห้าสิบก็เอาสัก เดี๋ยวดูกันผมเอาที่แบกไหว <laughs> หนักทั้งแบกขึ้นแบกลง นี่ฮะลำโอ้ โห ใช้ได้ใช้ได้ ผมว่าไม่เกินไม่ถึงห้าสิบโลหรอก น่าจะมาสี่สิบได้ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้ย เอาสักสี่ลูกพอ โอ้ใช้ได้ <laughs> ขนกันให้ดูจะๆเลยนะครับ คันนี้เป็นมือสองนะย้ำว่าเป็นมือสอง เดี๋ยวมาดูกันครับว่า พละกำลังการออกตัวจะสบายๆไหม นะ หอยแมงภู่โลห้าสิบบาทกำลังมาหอยแครงก็มี
หอยแมงภู่ปลา
อ่ะลองแบกกันดูครับ คันนี้ไมล์ผูกวิ่งน้อยครับเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเองคันนี้นะใช้งานไปไมล์แท้ๆ อ่ะ ประมาณเอ่อ กี่ลูกสี่ลูก สี่สี่สิบหกร้อยหกสิบโลอ่ะใช่ไหมประมาณนั้น ออกก็ ชิวๆครับไม่ต้องเร่งอะไรเยอะแยะเลย มาดูลุยขี้เลนบ้าง มันจะติดลมไหม หอยแครงหอยแมงภู่หอยตัวตัวตัว ฮะ ก็ขี่ชิวๆครับ มาดูถอยหลังกันถอยหลังเป็นไง อ่าเบรกอยู่นะ เราสวิตช์หมดแล้ว เชิบมาถอยหลังครับ โอ้โห นะฮะคงไม่ต้องอธิบายอะไรกันเยอะครับใช้งานง่ายมากๆเลย ลุยได้ด้วยนะครับ ทางด้านหลังจะเป็นยางออกทางเรียบนะครับเป็นยางบรรทุกด้านหน้าเป็นตะกุยตะกุยไปได้ทุกเส้นทางครับใช้งานได้ คุ้มครับยังไงคุ้มคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นเองครับประหยัดมากนะครับซื้อใหม่แสนกว่านะคันนี้ เนี่ยเปิดได้ครับข้างก็เปิดได้ โอ้โหนี่ เนี่ยฮะอเนกประสงค์สุดๆใครสนใจทักมาได้เลยครับหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ นะผมเทวา ATV ดีให้บริการครับรับซื้อรับเทิร์นแลกเปลี่ยน ATV ยู ที วี ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วประเทศไทยใครสนใจติดต่อมาเลยครับสวัสดีครับ ต้องแบกก่อน แบกขึ้นก็ต้องแบกลง ปึ๊บ ปึ๊บ ชุบอ่ะสบายสบายใช้งานง่าย เสร็จแล้วก็ปิดเลย ปั๊บ อเนกประสงค์ไปไหน ซื้อ ATV ได้กระบะด้วยอ่ะเรียกว่ารถฟาร์มนะฮะคือ โอเคไป ไปล้างกันเก็บนะฮะสนใจทักมาเลยครับ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับผม